ต้งบอกว่าจิตมนุษย์เนี่ยมีสี่อย่างนะมีรักเกิดจากรักมีเกลียดเกิดจากรักมีรักเกิดจากเกลียดแล้วก็มีเกลียดเกิดจากเกลียดนะรักเกิดจากรักเนี่ยต้องอธิบายว่าถ้าบุคคลที่หนึ่งนะรักบุคคลที่สองแล้วมีบุคคลที่สามมา ปฏิบัติดีต่อบุคคลที่สองที่เรารักเราจะพึงพอใจบุคคลที่3าทันทนะีแต่ถ้าเรารักบุคคลที่2อ,อยู่แล้วบุคคลที่3ม,มาปฏิบัติไม่ดีทำไม่ดีพูดไม่ดีทำไม่ดีกับบุคคลที่สองที่เรารักเราจะเกลียดบุคคลที่3าทันทีนี่เรียกว่าเกลียดเกิดจากรักเห็นไนปะเกลียดได้นะเพราะความรักที่มีนะ และรักก็มีได้นะเพราะความรักที่มีนะส่วนถ้าบุคคลที่หนึ่งเกลียดบุคคลที่สองอยู่แล้วมี <c oughs> บุคคลที่สามมาพูดไม่ดีทำไม่ดีต่อบุคคลที่สองที่ยอมเกลียดยอมจะรักบุคคลที่สามทันทีเพราะเราเกลียดคนนี้อยู่หม <c oughs> ฉันเกลียดมันมานานละนะเออ ได้มีคนมาร่วมเขียนด้วยเนี่ยถูกใจมากเลยนะแถมด่าแทนเราให้อีกใช่ไหม,ไหมแต่ถ้ามีบุคคลที่สามมาพูดดีทดําดีกับคนที่ยมเกลียดยมจะเกลียดบุคคลท,ที่สามทันทีเลยเขียนด้วยคนนี้คนไม่ดีไปช่วยเขาทําไมไปพูดดีเขาทําไมไปทําดีเขาทาไมใช่ไหมเนี่ยนี่คือความรักความเกลียดที่มีอยู่สี่อารมณ์ในมนุษย์ในโลก